สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถกันต่อนะครับกับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Stepwagon นะครับพอดีผมเทิร์นมาจากคุณลูกค้านะครับซื้อรถกันวันแรกนะครับก็เอารถมาเปลี่ยนล้อนะครับอัปเกรดขึ้นขอบสิบเจ็ดถอดขอบสิบหกออกนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อสเปคห้ารูมาตรฐานของ Honda คุณเอาไปใส่กับรถห้ารูทั่วไปได้เลยของ Honda ได้ทุกคันนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับ มีตา Honda Motor อยู่ นะครับ แล้วก็เป็นล้อขอบ สิบหก กว้าง หก นิ้วครึ่ง Offset สี่สิบห้า นะครับ สวยงามชัดเจนนะ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะ สินค้ามีบริการของเก่าเทิร์นได้ นะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรติดถนนใหญ่นะครับ ไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ